ในกรณีที่รองเท้า หลวมการแก้ปัญหาก็คือตัวนี้ก็เรียกว่า soft รองเท้าทุกตัวมี soft หมดเข้าใจไหม ดึง soft ตัวนี้มาแล้วก็เสริมโฟมโฟมก็มีตั้งแต่ตัวบางเนี่ยบาง แล้วก็ หนาแล้วก็มีหนาสุดถึง5มิล แต่เนี่ยเราใช้2มิล2มิลก็โอเคแล้วถ้า2มิลเราใส่ทับลงไปเสร็จ ทับลงไปเสร็จเราก็ เจียเก็บเข้าใจใช่ไหมติดให้มันติดแนบเนี่ยกับตัวนี้เลยอ่ะ
คือให้จำง่ายๆถ้าหนาคือมันจะคับ
ใช่
ถ้าบางคือมันจะหลวม ถ้าพื้นบางอะค่ะถ้า
ใช่
ค่ะ
ทีนี้ถ้าเราอยากให้มันคับก็เราก็เสริมเข้าไปไงให้มันฟิตอ่ะ
ค่ะ
เนี่ยเราเสริมไปแล้วถ้าเราดูว่าเขาใส่แล้วอีกเนี่ยเขายังหลวมอีกก็เพิ่มตรงนี้เข้าไปได้เข้าใจไหม
ค่ะ
นั่นก็คือการแก้ปัญหารองเท้าหลวม
ค่ะ
แต่ถ้าต้องการ รองเท้ามันฟิตก็คือการลื้อตัวนี้มาเหมือนกัน
เราแปะเฉพาะครึ่งหนึ่ง
ใช่มันจำเป็นเต็มเพราะพวกนี้มันไม่เกี่ยวอยู่แล้วเพราะมันเกี่ยวแต่หน้าเท้า
ค่ะแต่ถ้าเราต้องการให้สูงก็คือ
ไอ้สูงนู้นมันคือการเพิ่มสูงก็คือข้างหลัง
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ รองเท้าอะที่มันฟิตอยู่ก็คือเนี่ยดู upper เนี่ยดู upper มันเนี่ยก็คือหนังหน้าเนี่ยมันจะมากัดอยู่แค่หน้าเท้าเห็นไหม
ค่ะ
มันจะดึงแค่หน้าเท้าอยู่พอเราดันตรงนี้สูงขึ้นมันก็เท้าเรามันก็มาติดตัวนี้มันก็ฟิตไง
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าพอเราอยากให้มันหลวมเราถ้าทำตัวนี้ต่ำลงรองเท้ามันก็จะแปรลงไงมันก็หลวม
ค่ะ
ตัวเนี้ยเน้นในเรื่องความเสริมสูงเสริมต่ำตรงเนี้ยและการเสริมสูงเราก็มีเสริมแบบหลายสองวิธีคือถ้าทั่วไปก็จะเสริมแบบว่า
ค่ะ
ฝังไว้ในหนังเลยก็คือพวกที่ตัดรองเท้าแต่ถ้าเหมือนของเราเนี่ยรองเท้ามันโดนตัดไปแล้วมันตัดเป็นรูปมาแล้วเราก็เสริมแบบเปลี่ยนได้
ค่ะ
คือสามารถถอดไอ้ตัวเสริมเนี่ยออกมาได้ก็คือส้นพื้น slope พื้น slope พื้น slope นี่ก็เรียกว่าโฟม slope เห็นไหมมันจะมีการ slope อยู่
ค่ะ
slope ตรงนี้ก็มันเป็นอุ้มของเท้าไงแล้วเวลาลงก็วางตัวนี้ขึ้นนะ
ค่ะ
ไม่ใช่วางตัวนี้นะ ตัวนี้มันเสมอไหมอันนี้มันวางยาวไปเป็นเนี่ยคือนี่โฟม
ค่ะ
slope ตัวนี้ก็
ค่ะ
หนาได้ตั้งแต่ ยันนี่ก็ได้เลยนะ แต่ก็ทั่วไปก็อยู่ประมาณนี้แหละนี่ก็ถือว่าเพราะถ้าสูงมากก็ไม่ใช่ว่าจะดีมันจะเมื่อย มันต้องดูด้วยยิ่งคนน้ำหนักเยอะอ้วนไม่สมควรจะเสริมสูงมากเพราะตัวเองต้องไปยืนแบกน้ำหนักรับน้ำหนักตัวเองเข้าใจป่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วทีนี้มาตัวในตรงนี้อีกไอ้นี่คือลองการเสริมอย่างเงี้ยคือรองเท้าหลวมเพื่อให้ฟิตขึ้น
ค่ะ
ถ้ารองเท้าฟิตก็คือเราดึงตัวนี้ออก เราดึงเต้เนี่ยดึงซอกตัวนี้ออกมา
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเรายังเจียได้ถ้ามันหนาเราก็เจียมันบางไปเลยแล้วใส่กลับไป แต่ในกรณีถ้าเกิดว่า มัน เอาตัวนี้บางสุดแล้ว แล้วก็หมดแล้วแล้วก็ยังฟิตอยู่อีกก็คือต้องไประเบิดอย่างนี้แหละต้องไปดึงออกมาใหม่หรือทำโซมันขึ้นมาใหม่
อืม
คือหรือทำคิ้วตั้งอะไรใหม่นั่นคือในกรณีที่ว่ามากแล้วในกรณีที่ว่ารองเท้า
ค่ะ
เกินไซส์ก็เจอเนี่ยก็เจอคู่เนี่ย
บางขยายหรือลดได้ประมาณกี่เซนคะตรงนี้ในส่วนตรงนี้คือแบบ
อันนี้อยู่ที่เท้าเขากำหนดไม่ใช่เรา
ไม่สมมติคือขยายได้สูงสุดประมาณ5 เซนได้ไหมหรือว่า
หมายถึงว่าความเพิ่มความสูงหรือว่าเพิ่ม
เพิ่มความกว้าง หมายถึงเวลาบังคับอ่ะ
เวลาความคับหมายถึงว่าเวลาเรามันคับใช่ไหมก็หมายว่าแกความขยายตรงนี้หมายถึงว่า
ใช่ใช่ ที่ไม่ต้องเราไม่ต้องแกะขยายตรงเนี้ยเราแค่
อ๋อไอ้นี่มันอยู่ที่เท้าเขากำหนดไม่ใช่เรา เข้าใจปะ
ไม่เข้าใจไม่เข้าใจแต่หมายถึงบางสมมติถ้าอันเนี้ยคือมันสามารถขยายได้ สูงสุดอะประมาณเท่าไหร่
เท่าไหร่ก็ได้
ไม่หมายถึงตัวเนี้ยอันนี้กรณีตัวนี้ใช่ไหมคือมาสำเร็จรูปอยู่แล้วเขาบอกเท้าของเขาคับนิดนึงแต่สมมติถ้าเท้าของเขาแบบ
ใช่
คับมากกว่า5 ซมต่อข้างๆมากกว่า5 เซนอะ
สมมติว่าคับมากกว่า
ใช่คับมากกว่าตรงเนี้ยที่มันจะขยายได้แล้วอะ
อ๋อมันอยู่ที่หมายถึงว่าให้มันหลวมลงใช่ไหม
ใช่
มันอยู่ที่เต้มันอยู่ที่ soft ตัวนี้มันจำกัดมาเท่าไหร่แต่ว่า soft ตัวนี้เราเล่นจนบางเพียบแล้วมันจะกระดาษแล้วก็ยังฟิตอ่ะแสดงว่ามันก็หมดตัวนี้จะกำหนด
ก็คือทำอะไรไม่ได้ต้องแกะอย่างเดียว
ก็แกะตัวนี้กำหนดคือตัว soft ตัวนี้กำหนด
ค่ะ
เพราะว่าคือเราก็เล่นจนบางแล้วแล้วถ้าเกิดว่าเราเล่นจนบางแล้ว
ค่ะ
คำว่าบางก็คือบางเลยนะบางแบบ
บางเพียบแล้ว
ใช่บางเหมือนกระดาษแล้วอ่ะ
จนแบบไม่ได้แล้วเนี่ยบางประมาณนี้
บางแบบนี้แล้วอ่ะแล้วก็ยังฟิตอีกก็แสดงว่าไม่ได้แหละ นะวะ เนี่ยเราต้องดู soft เพราะรองเท้า soft แต่ละคู่มันไม่เหมือนกันไง มันมีความหนาความอะไรสังเกตไหม
ค่ะ
เนี่ย soft เนี่ยแต่มีทุกรองเท้าต้องเขามี soft หมดทุกรองเท้า
แต่ส่วนใหญ่จะเป็นถ้าเป็นรองเท้าถูกๆจะเป็นแบบนี้ไงแบบนี้อย่างเดียว ที่เขาติดแบบแผ่นกระดาษมาเฉย
เป็นไอ้นี่เลยเป็น PVC เลยไอ้นี่ยังดีเกินไป
ค่ะ
PVC ล้วนๆเลยใหม่
ค่ะค่ะที่ว่ายืนสองสามทีก็คือตรงนี้เป็นช่องสี่เหลี่ยมขาดหมดเลยอะที่พื้นอะ
นั่นแหละตั้งแต่ตรงนี้มีแค่ของเราก็คือเราใช้วัตถุดิบที่ดีได้
อ๋อค่ะ
โอเคนะ
ค่ะ